โอ้
What ดูหนังหนุกไหมเพื่อน
ยังไม่ได้ดูไอ้สัส สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ดี จี เอ็ม Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Suicide Squad
ใครเขาทักใครมาเนี่ย Suicide Squad หนังเขาหนุกดีนะให้ spoil ป่ะตอนตอนจบมีคนรอดอะ spoil ให้
กูก็รู้กูก็ spoil ได้สัตว์โจ๊กเกอร์เป็นผู้ชาย
โอ้ยเฮียโตเจอร์เป็นกระเทยไอ้สัตว์ไม่เห็นน้ำทาปากแดง
โจ๊กเกอร์ เอาอย่างเพื่อนมึงเล่นตัวอะไร
กดสตาร์ทแล้วเนี่ยกดเล่นแล้วเนี่ย
เอามึงเล่นตัวอะไร
Deadshot
อ้าวกูเล่นแฮร์รี่ควีน
คนที่แม่นที่สุดใน ดี ซี กูก็นึกว่ามันแม่นอันดับหนึ่งแม่งแม่นอันดับสอง
เรื่องมีว่าฮอนี่โดนยิงตกนะครับผม
แค่นั้นแหละ เปิดมาให้ยิงเลยไม่มีอะไรมาก
เราจะไม่ spoil นะ
ไม่ spoil
กูว่าเล่นไปเล่นมาแม่งเกมแม่ง spoil ทั้งหนัง
ไม่เป็นคนละเนื้อเรื่องเลย
อ๋อได้อยู่
ไอ้เหี้ยเมาส์เออเมาส์ไวเหลือเกิน
โอ้โหเฮีย frame rate เหลือหกสิบ
เมาส์ไวอ่ะ
มา
เออเอ้ย
มา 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 home run home home run home run home run
โอ้โหยิงแต่หัวยิงตัวยิงโคตรยากเลยอ่ะ
home run home run home run อ้าวหายไปเลย home run home run
เอามันก็ยิงรัวได้ไปกดยิงทำไมไป
home run โอ้ทำไมกูติดไฟของไอ้ตัวนี้วะเนี่ย
จบแล้ว
ยังยังไม่จบยังจบแล้ว
กี่คิวเพื่อน
แป๊บนึงดิลุ้นก่อน
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวไฟนะ
มึงได้อะไรบ้าง
ได้สิบสองคิวเมื่อกี้
สิบสี่
โอ้โหหายเยอะกูกูเปลี่ยนเป็นเล่นตัวไฟแล้วมา
ใจเย็นเลย
อยากลองเปลี่ยนตัวดู
ตัวไฟเมื่อกี้โกงอ่ะ
นี่โอ้โหไม่รู้เลยเนี่ยได้คิวอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรที่หลังวะ
อะไรเรา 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 อะไรเรา
นี่นี่นี่
อุ้ย เผาพวกเดียวกันเองหา พ่อเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนติด
มีปืนมีปืนแล้วทำท่า
อย่าลืมจดไว้นะรอบแรกคิวกี่ตัว
สิบสี่
สิบสอง
มีปืนแล้วทำซ่าเหรอ
จบแล้ว
ที่มันจบไวจังวะ โดดโดดฟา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 ด
คิวไปสิบแปดสิบสองบวกสิบแปดเป็น
อะไรแล้ว กูกูกูเริ่มเกลียดตัวไฟแล้วจริงๆมัน
สามสิบ
ไฟกูจังน่ะ อืมอือ อือ อือ ยัง
สามสิบแล้ว
ยังไม่หมดเหรอเท่าไหร่
สามสิบคิวแล้วตอนนี้รวมหมดอ่ะ
โอเค ตาที่สองได้ สามตัว เป็นสี่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดคิว
ที่เจ็ดโอ้กูนำมึงอยู่เพื่อนขาดตัว
มึงเล่นตัวไฟมันตัวไฟมันตัวไฟมันไม่ได้เลยอะ
โอเคเดี๋ยวรอบต่อไปกูเปลี่ยนก็ได้
ตัวไฟมันเผากูเลย ลุยลุยลุย เกมนี้มีทั้งในมือถือนะผมแล้วก็ในคอม
เพื่ออะไร
อะ
เพื่ออะไร
เอาเหรอฮะ เอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ ทุบดิ
โอ้ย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 
หัวโยกหัวโยกฟาดหัวโยก ฟาดหัวโยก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 
โอ้ยโอ้ย
ฟาดหัวโยกฟาดหัวโยก
มีตัวใช้ขวานด้วยว่ะ
อือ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  อือโอ้โอ้ เล่นเล่นขวานเหรอฮะเล่นขวานมาเจอกับไม้เบสบอลนี่มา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 อุ้ยเอฟ จะเอาประแจมาไขอะไรมาอย่าอย่าอย่าแย่งอย่าแย่งกู อย่าเผาอย่าเผา อย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืนเดี๋ยวกูตายไอ้สัสเดี๋ยวกูตายไอ้สัสเดี๋ยวกูตาย
จบแล้ว เรามีคิวอยู่ตัว
อะไรเล่า
คิวยี่สิบสองเป็น
อะไรเล่า อะไรเล่าอะไรเล่า ยี่สิบเจ็ด
ห้าสิบสองคิวแล้วตอนนี้
ยี่สิบเจ็ดบวกอีกยี่สิบสามเป็นสี่สิบ ห้า
สี่สิบ
ห้าสิบคิว
ห้าสิบคิวโอ้โห ต่ออะไรเดี๋ยวเนี่ยเราเน้นตีดีกว่ามา
เอาไอ้เชี่ยแล้วเผลอกดมาเล่นตัวไฟ
ผมมึงเฮ้ยมึงข้ออ้างแล้วเนี่ยฮะมึงมึงข้ออ้างแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วมึงข้ออ้าง
ไม่เผลอกดมาเล่นตัวไฟ
กูห้าสองคิวกูนำมึงอยู่ตอนนี้
ห้าสิบ ไปไหนต่อวะ
ทางไหนวะเนี่ย
อ๋อเวฟสี่ มา มาทางไหนก็มา ตัวไฟทำอะไรไม่ได้หรอนอกจากเผาเดียวนะ อือ
โอ้โอ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้ว
อือ ในปาร์ตี้อาจารย์กับไฟเออร์โอ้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  เผาเผา เผาเผา เดี๋ยวที่จบนี้กูจะกลับไปตัวเดิม อย่า มา ตัวขวานน่ะ โอ้โอ้โอ้อย่าเล่นปืนอย่าเล่นปืน
เอาไม่ให้กูเล่นปืนให้กูเล่นอะไรเนี่ย ให้มึงกระถาไป
มึงเผาพวกเดียวกันเองแล้วมั้งเนี่ยโอ้ไฟหมดไฟหมด อืออือ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็น Human Torch อะไรเรา
โอ้ easy อ่ะ easy อ่ะ
มาดิ โอ้โอ้โอ้ใจเย็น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 
เย็นไม่ยงไม่เย็นแล้วไปละ
อืมใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาดิ อือ บังใคร
เอา
โอ้โห Gatling Gatling
ทำไมบางใครมันใช้เองวะเนี่ย
Gatling Gatling เผา Gatling
โอ
เผา Gatling เนี่ย้เรียบร้อยเพื่อน ห้า บวกอีก
หัวแตกเลย
ห้าสิบหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองคิว
เจ็ดสิบสองอ่ะเดี๋ยวกูดูก่อนนี่คิวกี่ตัว สิบหก
มา
หกสิบแปด
เจ็ดสิบสองคิว มากลับตัวเดิมละโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย อือหือบิ๊กเบิ้มเหรอโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 เอาเหรอฮะเอาเรื่องโอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ไม่ได้คิวด้วยโคตรเศร้า
อุ้ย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 ตัวใหญ่
อืม อืม อืมอืมตัวใหญ่ตัวใหญ่กูเพิ่งโดนไปเมื่อกี้
โอ้ยอู้อู้อู้
เฮ็ดเฮ็ดตัวยิงเดดช็อตนี่มึงลัดกูหมดเลยเหรอ หมดเลยเหรอหมดเลยเหรอ ใจเย็นเย็นนี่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  โอ้ตัวใหญ่มาอีกแล้ว
อืมตัวใหญ่อะ
โอ้โหแล้วมึงพุ่งมาหากูคนเดียวเนี่ยนะ อืมอันติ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 
ใครใช้อันตีวะ
อันติอันติ อันติอันติ เรียบร้อยเสร็จแล้ว เมื่อกี้เจ็ดสิบสองวะวะ เจ็ดสิบสองเป็นเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหก
ตัวใหญ่มา
เก้าสิบแปด
เอาตัวใหญ่มาแตกเลยอะ
เก้าสิบแปดคิว
โอ้ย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 ตายแล้ว
ไปต่อ ต่อ
ตัวใหญ่มีกี่ตัววะเนี่ย
รถไฟมารถไฟมา
เอาจบเลยกี่คิวของเพื่อนเมื่อกี้
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
ไปไหนวะอ๋อ
แปดสิบหก
เดินมานี่ อัพเกาะมา ฟาดหัวโยก ฟาดหัวโยกฟาดหัวโยกฟาดหัวโยก ฟาดหัวโยก
มันให้เดินไปไหนวะ
เดินไปเอากล่อง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แกตลิงด้วย เงาเหรอฮะ ใหญ่สองตัวเหรอ เอ้าหายเรียบเลย อืม
โอ้ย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 
อื
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ม อะไรถือขวานเหรอถือขวานเหรอ อืม เฮ้ยโอ้ยขวานขวานตัวขวานตัวขวานตัวตัวใหญ่นี่หว่าไม่ใช่ตัวขวาน อืม อย่าลาดดิอย่าลาดดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลาดดิ
โอ้ยกันลิงกัน
อย่าลาดดิอย่าลาดดิ เออเรียบร้อยเพื่อน
กันลิงสองตัว
เก้าสิบแปดบวกยี่สิบแปด ร้อยหกร้อยยี่สิบหก นี่กูติดใจตัวไฟมากเลยขอเล่นอีกรอบ
มันบอกห้ามเล่นครับบอกเองว่าเกียร์ห้ามเล่น
โอ้เดินไปไหนวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกมนี้มันทำระบบออนไลน์มาโอ้โห
โอ้โห
ตกใจเลย เผาทิ้งเผาทิ้ง อะไรกันลิงเหรอ เผาทิ้ง อืม
เป็นไรเนี่ยตีแต่กูเนี่ย
ไหนต่อวะอ๋อ
อ๋อจบละกี่คิวครับ
เมื่อกี้เหรอร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกละ
อือ
ร้อยแปด มึงเล่นตัวไฟอ่ะตัวมันเกรียน
อ๋อตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยถือถังแก๊สทำเฮ้ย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 โอ้โห
ใช้อันตีอีกแหละ
ตัวระเบิด โอ้ตัวระเบิดแก อย่าปาอย่าปา ปา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าปา อย่าปาอย่าปาโอ้ยแทบตาย โอ้โหจะตายแล้วเนี่ย เดินเดินเดินคล่องโดนตัวถังแก๊สแม่ง โอ้จบ บวกอีกยี่สิบสอง ร้อยสี่สิบแปดกลับไปเล่นตัวเดิมแล้ว
มันอยู่ด่านไหนวะเนี่ยกูถึงเพิ่งอยู่ด่านกลางถนนเนี่ย
กูไปกูเลยกูเพิ่งจบกลางถนนนะเพื่อน
เฮ้ยทำไมมันถือถังแก๊สด้วย
เดี๋ยวมันก็ปาใส่พื้นแล้วมันก็จะไปบินเหมือนกูอะ
มันตายแล้วมันไม่ทันได้ปลาเลย
กูเล่นตัวไฟแม่งกูเผาแม่งไม่ตาย ไปไหนวะ โอเคทางนี้ โอ้ยเวฟแปด
โอ้ย ไอ้เชี่ยตัวระเบิด
ฮัลโหล มาโอ้ อะไรอะไรอะไร
โอ้จบละ
โอ้ มาเป็นแก๊ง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  โอ้ยอืม
ร้อยยี่สิบเก้าอยู่เลยอ่ะ
ใช้ มาใช้อันติกับลูกกระจอกทำไมล่ะเนี่ยทำไมล่ะเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่ๆมีก็ใช้สิ
เล่นได้ลมเนาะ
อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่าแกต
เล่นได้เราลมแล้วเกินมึงอะ
แกตลิงเหรอแกตลิงเหรอแกตลิงเหรออืมอันติหน่อยไหม เรียกอันติ เออแกตลิงอีกแล้วโอ้โหแกตลิงกี่ตัว
มันมาทำไมวะเนี่ยอันติตอนเนี้ย
แกตลิงกี่ตัว ไปอีก แกตลิงเหรอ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 เอาหัวอืมไม่ได้ยิงหรอกไม่ได้ยิงหรอก เรียบร้อย
Go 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 let's go let's go
บวก บวกอีกสิบแปดตัวเองเงี้ย ต่อหกสิบหก ตายแล้วตานี้ค่าน้อย
น้อยไม่น้อยไม่รู้ที่รู้มือมังกู
อะไรแล้ว เอาคือมึงตายหรือยังวะนะ
เอาเดินวนกลับมาทางเดิม
เวฟเก้า อู้อะไรวะนะอะไรวะนะ จะไปไหนจะไปจะถือแฉลงไปไหนเล่าหืม หืม อืม อืม ตีเพื่อนกูเหรอ
แล้วอันติไปใช้เลยตอนนี้ผม
อะไรเล่า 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 อะไรเล่าอืม
ให้ตายเถอะซาร่า
ไหนเล่าไปไหน หลังสาวหัวมึงตัว มึงด้วย
ไอ้เรียบร้อย
มึงด้วย มึงด้วยหนูอะไรไม่รู้ เหมารวม ฟาดหมด อืม ไม่รู้แล้วใครเป็นใครเนี่ย
ยิงไม่โดน
เอา ตอนนี้ค่ายยี่สิบสอง
โอ้ยกระลิ่งแล้ว
ร้อยแปดสิบแปดตัวแล้วเพื่อน
เออกี่ตัววะน่ะ
ก็เพิ่ม damage โอเค
ร้อยสี่สิบห้า
ไหนต่อ ร้อยแปดแปด อืมเอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ฟาด
โอ้โห รอ
ฟาดเสียหลัก
เห็นแล้วคนอย่างนี้มันไม่ให้ใช้อันติ
ฟาดเสียหลักอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อย่ามาทำฟาดเสียหลัก อืมอย่ามาฟาดเสียหลักโอ้โหแล้วแม่งมาใช้อันติกับลูกจ๊อกแล้ว นี่ไงล่ะจะจะปาถังเหรอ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 
Are you serious?
ปาถังเหรอปาถังเหรอ อืม ไอตัวใหญ่แกตลิงเหรอแกตลิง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 ไม่ได้ยิงกูหรอกอุ้ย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  อะไรระเบิดวะอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อืม ยิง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 หลบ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 ดิเฮ้ยหลบหลบ ฟาดหลังหลังแอนหลังแอน หลังแอน อืมอย่าถือปืนพี่ไม่ชอบ บวกอีกสิบเจ็ดตัวไอ้สัตว์คิวน้อย
โอ้ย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 
สองร้อยห้า เพื่อนเกมนี้มันความยาวกี่ชั่วโมง เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
สิบสี่
โอ้โห โอ้โห หมดเลยเรียบเลยเรียบยกค่าย คิดว่าถือแฉลงเอ้ยถือขวานเหรอ
น่ะมันใช้กันตีอีกแล้ว
ถือ โหดเหรอ อะไรเล่าอะไรเล่า อ๋อไอ้เหี้ยโดนไฟตัวไฟมันไม่เป็นไรนี่หว่า กูโดนไอ้ตัวที่มันโดนไฟตัวไฟมันมาตบ
โดนไฟตัวไฟสรุปตัวไหนไฟ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีไม่รู้เรื่องแล้วโอ๊ยโอ๊ยหูมึง อย่าอย่าอย่าเหวี่ยงอย่าเหวี่ยงมั่วอย่าเหวี่ยงมั่วอย่าเหวี่ยงมั่ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวยิงให้หรอก อืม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 เออเออเออยิงไม่โดน อันอันติมา อันติมาอันติมา อันติมาเรียบร้อย จบ คิวเพิ่มคิวเพิ่มอีกยี่สิบห้าตัว
จบละ ยิงมันคนเดียวเลยปะเนี่ย
บวกยี่สิบห้าตัวเป็นสองร้อยสามสิบ อ๋อดีวะ damage มา damage ไปไหนต่อ wave สิบสอง
มึงหนึ่งสิบสองแล้วเหรอ
เสียง Gatling เสียง Gatling มาแต่ไกลเสียง
มึงหนึ่งด่านเท่าไหร่แล้วเนี่ย
Gatling มาแต่ไกลฮะ
ด่านเท่าไหร่แล้วมึงอะ
wave สิบสอง
สิบสองแล้วมึงยังสิบอยู่เลย
เอา อือ อือ อือกูจบเร็วกูมาไวมาเร็วเคมเร็วไปเร็ว อย่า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 เล่นของหนักอย่าเคลี้ยงของอย่าขว้างของอย่าเคลี้ยง
เล่นถึงเล่นถึงสิบห้าแล้วค่อยจบคลิปไปนะ
เหวี่ยง มันมีกี่ wave อะ
กูไม่รู้ก็เดาไปก่อนถึงสิบห้าก่อน
อย่าเคลี้ยงอย่าเหวี่ยง มึงเหวี่ยงอะฮะมึงเหวี่ยงเหรอเหวี่ยงเหรอเหวี่ยงเหรอเหวี่ยงเหวี่ยงโอ๊ยอ้าว ไอ้เหี้ยฮาร์ลีควีนตายห่า กูเล่นมันจัดมึงมึงฆ่ามึงฆ่าตัวกูเผาแม่ง
อันตีอีกแล้ว
เหี้ยฮาร์ลีควีนกูตาย ยอมไม่ได้ ยอมไม่โอ้ยทางแก๊สโอ้ยทางแก๊สทางแก๊ส น้องแก๊สจ๋า อะไรอืมจบ wave complete บวกอีก สิบสองตัว กูทำฮาร์ลีควีนตาย ฮาร์ลีควีนตาย เฮ้ยชิบหายแล้ว
มึงโดนจ็อกเกอร์กูเล่นแน่บอกตรงถ้ามึงทำตายอ่ะ
ฮาร์ลีควีน ทำให้ฮาร์ลีควีนตายเผาแม่งหมดยกค่ายเลยวันนี้อ่ะ อืม อืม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 เผายกแก๊ง เดี๋ยวตาต่อไปกูจะไปเล่น Deadshot แล้วสัตว์เอ้ย อะไรเรา ฮาร์ลีควีนกูเป็นลมแดด เผาเผา อืมอันติอันติตายกระจายเรียบ อันติกระจายเรียบมาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เผาเผาอย่างเดียว เกิดมาเพื่อเผา
โอ้ตัวใหญ่ไล่
เกิดมาเพื่อเผา เอาดิเอาดิ
โอ้โห
อืมอันติตายกระจายตายตายเรียบ ลิ้นพัน
อ๋อ
อืมบวกอีกสามสิบสี่ตัว สองร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อนกูเซ็งอ่ะ ฮาร์ลีควีนกูตายเพื่อน
ดีใจด้วย
โอ้แล้วอื้อหือ โอ้โห
อีกแล้วอันตีอีกแล้ว โอ้ยตายตาย
ด่านมันสุดแล้วนี่หว่า เวฟสิบสี่
สิบสี่เล่นได้ถึงสิบห้า
เออ เผาเผาให้เกลี้ยง เผาให้เกลี้ยง อย่าเล่นปืน
อ้าวไม่ให้กูเล่นปืนให้กูเล่นอะไรเนี่ย
อย่าใช้ปืนนี่อันติกระจายตายเรียบ นี่นี่เผารอบแกตลิง อุ้ยเหี้ยแกตลิงสามตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกตลิงสามตัว นี่ไงสามตัวตายเรียบเลยแกตลิงอืมเรียบร้อย
อ๋อหลุดโซโลได้ยังเนี่ย
พาอีกยี่สิบแปดตัว สามร้อยสี่ตัว
โอ้ยโดนระเบิด เอ้า เดชช็อตตาย
เอาเพื่อนผม ทำเดชช็อตตายอ่ะ เวฟสิบห้าสตาร์ท เผาเผาแกตลิง
เดชช็อตโดนระเบิดตาย
เผาแกตลิงโอ้โหแกตลิงกี่ตัววะน่ะ เดี๋ยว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 อืมอันติกระจาย อันติกระจายตายเรียบ อืมเผาไปดิ เผาจะ เอาเหรอ เดี๋ยวกูต้องเปิดอันตินะ
อุ้ย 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 อุ้ย
อย่าอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมไอ้เหี้ยอย่าลุมไอ้สัตว์ตัวไฟกูจะตายกลับไปกับฮาร์ลีควินไอ้เหี้ย
เงินยังว่าเล่นทางที่วินเนี่ย อุ้ย อุ้ย
เผาไปดิอันติกระจายตายเรียบ โอ้ย อือ กูนึกว่าตัวเองเป็นดราก้อนบอลแล้วน่ะ
ไอ้
Suicide Squad หรือดราก้อนบอลแคทเนี่ย ไปเก็บเลือดก่อนค่อยว่ากัน
อุ้ย
อ้อ พลังขึ้นเต่าสถานฟ้า
โอ้ย
อืมเรียบร้อย wave สิบห้า complete ฆ่าไปอีกสามสิบสี่ตัว สามร้อยสามสิบแปดตัว wave สิบห้าเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สิบห้าแล้วบอกด้วยกูเล่น Deadshot เล่นก่อน
โอ้ย โอ้ย
โอเค
เอ้ยเอ้ย
เกมพี่นี่มีกี่ wave วะเนี่ย อย่า
จบเถอะมา
เอาจบแล้วเหรอ
มันยังไม่ยอมจบเมื่อกี้เนี่ย
wave ที่เท่าไหร่แล้วอะ
สาม
สิบห้าไปเลยกูรอได้
อ๋อ เอ็ด
ไม่ไหวแล้วนะ อืมล็อกหัวล็อกหัวล็อกหัว อืม
สิบสี่แล้ว
ล็อกหัว อืม แยกกระสุนหมด Deadshot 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 โอ้ยโอ้ย Gatling Gatling สองตัวเลย ไอ้เหี้ย Gatling สามตัวสี่ตัวโอ้โห Gatling กี่ตัวไม่รู้โคตรเยอะเลย
โคตรมันเลยไอ้ฮาร์ลีควินอ่ะ ulti มันอ่ะ
เออ เออไอ้เหี้ย Deadshot ตาย
ไอ้เหี้ยฮาร์ลีควินจะตาย
ไอ้เหี้ยเข้าไฟก็ตาย เอาละฮะผมก็ สิบห้า wave ฮะเรา ฆ่าไปทั้งหมดสามร้อยสามสิบแปดตัวนะเรามาฟังกันว่า dDI เขาฆ่าไปกี่ตัวนะครับผม
เยอะกว่าห้าร้อยบอกตรง
แน่ใจ
แน่ใจ เนี่ยสิบห้าแล้วรอบที่สิบห้าแล้วกำลังมาแล้ว
อ่าเรามารอนะครับผม
รอได้เลยเนี่ยเดี๋ยวรู้ว่าการไม่แพ้เป็นไงรอเลยรอดูเลย เออฮาร์ลีควินตาย ฮาร์ลีควินตาย
รอบสิบห้าแม่งตายไปสองตัวแล้ว
ไฟไฟสดไงสดไงหน่อย โอ้ยโอ้ยตัวระเบิดเนี่ยตายแต่เพราะตัวระเบิดทั้งนั้นน่ะ โอ้ยโอ้ยจะตาย เลื่อนเลื่อนเลื่อนเออ มันตายยากงวะตัวกันลิงอ่ะ ตัวระเบิดอีกแล้ว โอ้โดนระเบิดเต็มๆเลย มึงและมึงและมึงและ เออเพื่อนตายหมดแล้วอ่ะ
อ่ะตาที่ตาทั้งหมดอะที่มึงเล่นมามึงชนะฆ่าไปกี่ตัว
สามร้อยสามสิบสี่ตัว
กูสามร้อยสามสิบแปดตัว
โอ้ น้อยกว่าสี่ตัวมึงอ่อนว่ะ
เย
อ่อ้นว่ะ
โหดเว้ย โอ้ว่าการแข่งครั้งนี้กูชนะบวกด้วยมึงตายหมดทุกตัวเลย
เอาบอก อืมก็มึงก็ตายหมดไงคือจงใจให้มันตายหมดเว้ย
อ๋อโอเคโอเคก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ฮะไปโหลดกันได้นะผม
ลิงก์โหลดไว้ข้างล่าง
ครับอาจจะมีอัปเดตมาใหม่มีโหมดออนไลน์โหมดโอ้เยอะแยะมากมายเพิ่มตัวละครก็ติดตามได้นะสำหรับวันนี้ กูขอไปดูหนังแป๊บนึงนะบ๊ายบาย